สื่อมวลชนคาทอลิกสังฆมณฑลราชบุรี เสนอรายการ JarBuri
พ่อโบ๊ทคำว่ากระแสเรียกคืออะไรอ่ะ
กระแสเรียกก็คือ
อืม
เสียงเรียกจากพระเป็นเจ้านะ
อืม
ให้เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง <coughs> กระแสเรียกโดยทั่วๆไปก็ ก็แบ่งออกออกเป็นสองทาง
อืม
กระแสเรียกชีวิตนักบวชแล้วก็กระแสเรียกชีวิตฆราวาส
อืม
ถ้าเอา ถ้าเอาคำสอนปัจจุบันของพระศาสนจักรเนี่ยเราก็ไม่ได้จัดเขาเรียกอะไรไม่ได้จัดไฮรักีแล้ว
อืม
ว่าอะไรเหนือกว่าอะไรอะไรอะไรต่ำกว่านะ
อืม
แต่ว่าก็เป็นกระแสเรียกสู่ความศักดิ์สิทธิ์
อืม
เหมือนกัน
แล้วชีวิตพ่อโบ๊ทเนี่ยมาเจอคำว่ากระแสเรียกตอนเมื่อไหร่
ทั้งคู่ คำว่ากระแสเรียกเจอเมื่อไหร่อันนี้ตอบยากเพราะว่า
เอาเอาที่ว่าจำได้แล้วพอจะเข้าใจว่ามันคืออะไรอ่ะ
พอจะเข้าใจว่าคืออะไร
เข้าบ้านเนรหรือยัง
เข้าแล้วเข้าแล้วถึงจะเข้าใจ
พ่อโบ๊ทเข้าบ้านเนรตั้งแต่มอะไร
มหนึ่ง
มหนึ่งเลยนะเป็นกระแสเรียกตั้งแต่เด็กเลยนะ
ตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ก็ตั้งแต่เล็กๆอ่ะ เขาก็บอกว่าเออปหกจบปหกแล้วไปเข้าไปเลยนะ
คือเป็น pattern เหรอเข้าบ้านเนรมาเป็นเป็นตามเขาเรียกอะไรตาม
ก็
step ที่แบบถูกปูมาเหรอ
เออประมาณว่าเหมือนกับเป็นอะไรเป็น tradition
อื
อืม
ม
ก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะเด็กๆอ่ะเขาให้ไปไหนก็ไป
แล้วตอนชีวิตในตอนอยู่บ้านเนรเล็กเนี่ยโลดโผนไหม
อืม ไม่ค่อยโลดโผนเท่าไหร่อ่ะเป็นเด็กเรียบร้อย
ใช่เหรอ
ดื้อเงียบดื้อเงียบ
เคยโดนทันบนอะไรบ้างไหมที่แบบคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่พีคที่สุดแล้วในชีวิตตอนที่อยู่บ้านเนรเล็ก
ก็เป็นนี่ไงเป็นครูเนนปีที่สามไง
เป็นสามปีเลยเหรอปกติเขาเป็นกันกี่ปี
เออ แล้วก็เป็นกันสองปี
อ๋อของ
ของจันทบุรีอ่ะเป็นสองปีอืม
ของทางจันทบุรีสองปีเป็นครูเนรสองปีเนาะแต่ของพ่อโบ๊ทพิเศษ
ใช่ผมเป็นสามปี สามปี
เพราะอะไรเอ่ย
โอ้ยลงลึกเกินนะเนี่ย เพราะว่าตอนนั้นก็ก็ดื้อกับอธิการหน่อย
เข้าบ้านเนรกลางกี่ปี
ปีเดียว
ก็ไปอยู่ที่โคราชหนึ่งปีแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเนรใหญ่
อ่าไปอยู่ที่โคราช ใช่
ไม่ได้พักอะไรเพิ่มใช่ไหมครับ
ไม่มีเกือบโดนเหมือนกันตอนปีหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โดนพัก
อืม แล้วชีวิตในบ้านเนรกลางกับบ้านเนรใหญ่ลองแบบเล่าให้ฟังสั้นๆนิดหนึ่ง
ประเด็นกลางก็ไม่ค่อยโลดโผนเท่าไหร่เนาะก็เข้าไปถึงก็เนื่องจากประเด็นเล็กอ่ะก็เป็นคนทำงานทำเอกสารอยู่ห้องธุรการ
อืม อืม
พอไปไปประเด็นกลางก็ไปไปทำเอกสารวารสาร
อืม
แล้วก็ทำงานอยู่ในออฟฟิศไม่ค่อยได้ ออกมาเจอหน้าผู้คนเท่าไหร่
แต่ได้ข่าวว่าตอนไปบ้านเนรกลางมี
<laughs> มีเข้าใจผิดกันนิดนึง ก็
ยังไงเอ่ย
จริงๆก็บอกอย่างที่บอกเรื่องนี้ไม่ต้องคนอื่นพูดมันนึงขำนะก็มีคนมาทักมีเพื่อนมาทักเขาก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าเขา
ก็คือมาบ้านเนรกลางเหมือนกันแต่ว่ามาถึงก็คือตอนที่เราเข้าไปบ้านเนรกลางเนาะเราไม่เคยเจอใครมาก่อน
อืมเพื่อนกัน เออไม่เคยใช่ใช่
ในยุคนั้นยังไม่มีการแบบ
ไม่มีโซเชียลไม่มีรู้ว่าใครเป็นใครี
ไม่มีโซเชียลไม่ม การที่แบบไม่ไม่ไม่เหมือนปัจจุบันที่มีการเอาเอาพวกครูเณรไปเจอกันก่อนเนาะ
อืม ไม่ เออ อ่าไม่มีไม่มีตอนนั้นยังไม่มีอืมใช่
ไปเจอกันครั้งแรก แล้วเพื่อนทำยังไง
เพื่อนยกมือไหว้
เพราะอะไรอ่ะ
นึกว่าเป็นอธิการ
โอ้เป็นอธิการบ้านเนรบ้านเนรกลางตั้งแต่นั้นเลยเหรอ
อธิการ
<laughs> ได้บุคลิกเราเนาะ
อืมตอนนั้นไว้ไว้ผมยาวด้วยแล้วก็ใส่เสื้อใส่เสื้อเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็ก
อืม
ใส่แว่นใส่แว่นมานานแล้ว
อืม
อืม
ก็ยังเป็นพ่อโบ๊ทอย่างที่พ่อโบ๊ทเป็นในทุกวันนี้
ก็ไม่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 เหมือนอะถ้าถ้าเทียบกับตอนนั้นกับตอนนี้คนละคน
ทุกวันนี้ อ่า เมื่อก่อนเป็นเสื้อเชิ้ตเนาะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นโปโล
เออเดี๋ยวโปโลละ
<laughs> อ่ะ แล้วทีนี้พ่อโบ๊ทก็เข้ามาบ้านเนนใหญ่เนาะ
อ่ะ
จริงๆตอนที่ผมอยู่บ้านเนนใหญ่เนี่ย คือพอพูดถึงพ่อโบ๊ทเนี่ย โอ้โห เป็นทุกคนจะแบบว่ามองพ่อโบ๊ทแบบ โอ้โห เป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสมัยที่พ่อโบ๊ทเรียน พ่อโบ๊ทอ่านแต่ตำราภาษาอังกฤษ ซึ่งในยุคนั้นคือ ถ้าพูดง่ายๆ พวก brother เราเนี่ย ยังไม่ได้แบบภาษายังไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ แต่พ่อโบ๊ทคืออ่านนิยาย อ่านทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมด อะไรเป็น เป็นตัวที่แบบ เออ ถ้าเป็น เป็น ถ้าจะมองกันว่าอะไรเป็นตัวที่ทำให้พ่อโบ๊ทมีตรงเนี้ย
อืมเอาจริงๆเออจริงๆเรื่องเนี้ยอยากพูดมานานละไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดออกสื่อสักทีเนาะ
อืม อืม
คือจริงๆอะต้องต้องขอบคุณ อะไรลูกพี่ลูกน้องเนาะข้างๆบ้านบ้านติดกันนะ
อืม
ก็สมัยนั้นก็เหมือนกับเออด้วยด้วยความที่แบบเป็นเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาไปเล่นกับเขาบ่อยๆเนี่ยเนาะ
อืม
แล้วเขาเขาเขาเป็นคนที่ อ่ะพูดเลยก็ได้เฮียเฮียเขาชื่อจักริดจักริดกู้ชาตินะ
อืม
แล้วเขาเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษ
อืม
อืมแล้วก็สมัยนั้นน่ะอุดมสารเนี่ยมันจะมีมันจะมีคอลัมน์ของสออัสดง
อืม
เป็นบทความภาษาอังกฤษแล้วก็ให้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 คนอ่านเนี่ยแปลแล้วก็ส่งไปเพื่อชิงรางวัล
อืม
เออเนี่ยเฮียกฤษเนี่ยได้รางวัลบ่อย
อืม
เออแล้วก็ด้วยความที่แบบอยู่บ้านติดกันอะไรเงี้ยอ่ะเราเห็นเขาเรียนนะอ่ะเราก็เรียนอ่ะพี่พี่เราทำได้เราก็ต้องทำได้เราก็คิดแค่นั้นเนาะ
อืม คืออยากได้รางวัลบ้าง
เออก็ไม่ได้ถึงว่าอยากจะได้รางวัลอะแต่เห็นว่าเออพี่เขาทำได้อะเออเห็นเขาทำได้เเราก็คิดว่าเออเราก็ต้องทำได้ดิอะไรเงี้ยนะแล้วมันก็เหมือนกับว่าก็ก็ด้วยความที่แบบมันถูกไม่รู้อะไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าว่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยพี่ชายดูหนังเนี่ยเขาชอบดูหนังซาวแท็กเพราะนั้นที่บ้านไอไอไออะไรนะเทปอะ
อ๋อ อืม
เออเมื่อจะมีแต่หนังซาวแท็กซาวแท็กซาวแท็ก
ก็คือเมื่อก่อนยังเป็นวิดีโอ
อ่าเป็นวิดีโอเทปอะเออแต่วิดีโอเทปเนี่ยทุกเรื่องอะเป็นหนังซาวแท็กหมดเลย
อ่า อืม
แล้วนั้นเวลาที่ที่ไปแบบไปดูอะไปเอาของเขามามาดูเงี้ยอ่ะมันก็มันเหมือนแบบค่อยๆซึมซับเนาะเราก็ดูหนังซาวแท็กมาตั้งแต่เล็กๆอะ
อืม อืม
เออมันก็เลยเหมือนกับเออไม่รู้เหมือนกันอะ
ก็คือได้ทั้งการอ่านการฟัง
ใช่ใช่
ได้ภาษาไปในตัว
ใช่
แล้วสมัยนั้นก็คือมีนี่ไหมซับไตเติลอะไรอย่างงี้ไหม
มี
ก็มีปกติ
อ่าก็มีปกติ
ก็คือเรียนรู้จากตรงนั้นมาก่อนเป็นการปูพื้น
ใช่ อืม
อ้าวแล้วทำไมถึง คืออย่างดูหนังก็เข้าใจได้นะแต่หนังสือที่เป็นตำราเนี่ย
อืม
คือเราการที่เราจะอ่านให้มันเข้าใจได้ได้
อืม
มันต้องทุ่มเทเหมือนกันนะ ให้เวลากับมันมากนะ
มันก็คงมันคงเป็นความชอบด้วยแหละ
อืม
อืมเพราะว่าจริงๆอ่ะ พี่ข้างบ้านเนี่ยเนาะ
อืม
ก็มีนอกจากเฮียกฤษแล้วเนี่ยยังมีอีกคนหนึ่ง
อืม
ที่ก็เป็นอาจารย์สอนภาษา
อื
เออแล้วเขาเป็นคนที่
ม
เขาเขาก็เรียนภาษาด้วยตัวเอง
อืม
ทั้งภาษาฝรั่งเศสอิตาเลียนเยอรมันอะไรเนี่ยเขาก็นั่งเรียน
อืม
เออด้วยความที่เราก็เวลาไปหาเขาเนี่ยแล้วเราก็จะเห็นว่า เอ้ยเขาก็นั่งเขาเขามีหนังสือ แล้วเขาก็นั่งเรียนภาษาของเขาก็ไปถามเขาว่าเออเฮียเรียนอะไรทำอะไรนะ เออเนี่ยชีวิตมันอยู่อย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เขามีหนังสือ เราก็ไปเอาหนังสือเข้ามาไปขอเขาถ่ายเอกสารแล้วก็เอามานั่งเอามานั่งเรียน เออกลายเป็นกลายเป็นนิสัยที่ว่าอยากรู้อะไรอ่ะ
อืม
เอออยากรู้อะไรก็เรียนเอง
คือมันเหมือนถูกที่ถูกเวลา
เออเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันมันมันเออเนี่ยทุกอย่างอ่ะ
เออ เออมันเลยเป็นแบบหล่อหลอมให้เราได้ไปในตัวเนาะ
มันมันมันมาแบบนี้ เออ ใช่
ด้วยการที่ว่ามีอาจารย์ที่สอนภาษามีอาจจะมีเทคนิคการเรียนรู้ที่แบบเรียนรู้ด้วยตัวเองและแนะนำเราเนาะ
อืม ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นเออก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
อืม
ทีนี้ชีวิตในบ้านเรียนใหญ่ก็ สี่ปีแรกมีก็ธรรมดาเหรอ
ก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> แล้วรับมือกับมันยังไง
<laughs> รับมือกับมันยังไงก็ก็ใช้ยังไงดีอ่ะ แล้วก็ใช้ความอดทนนะเนาะ เออใช้ความอดทนแล้วเราก็ด้วยความที่แบบ มีดนตรีเป็นเป็น
อืม
เป็นอะไรดีอ่ะเป็นเป็นเครื่องบรรเทาใจเนาะ
อืม
แล้วผมก็ชอบเล่นเปียโนกีตาร์คลาสสิกอะไรพวกเนี้ย
อืม
เวลาเครียดๆแล้วก็เออไม่รู้ทำอะไรแล้วมันไม่มีโทรศัพท์เหมือนทุกวันนี้นะเรียนทุกวันนี้เขามีโทรศัพท์มีคอมพิวเตอร์อะไร
อืม
บางทีเขาเขาเหนื่อยเขาอะไรอ่ะเขาก็อ่ะมีที่ผ่อนคลายของเขา
อืม
เออแต่สมัยนั้นอ่ะสมัยเราไม่มีไง
อืมอืม
ไม่มีแล้วเราทำอะไรอ่ะก็ต้องหาอะไรทำเนาะก็มีเครื่องดนตรีอยู่ มี อ่ะบางคนเขาก็วาดภาพบางคนเขาก็แต่งเพลงทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนั่นก็เป็นเป็นเป็นนั่นของผมก็เล่นดนตรี
อืม อืม
อืม
สมัยก่อนนะจำได้ว่าในยุคของเราเนี่ย ดนตรี กับงานศิลป์เนี่ยเป็น <tsk> เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นกิจกรรมที่ในบ้านเรียนเนี่ยโอ้โห
อืม
มันถือว่าพิเศษแล้วแหละเออเพราะว่าถ้าไม่ได้
เฟื่องฟูอ่ะเออ
ร้องเพลงไม่ได้เป็นนักร้องเลยก็เป็นขอขอเป็นคอรัสก็ยังดีแล้วก็บางคนก็อาจจะไปแบบ
อืมอืม ก็เป็นใช่อืม
ไปทำงานศิลปะทำอะไรมันก็รู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมันมันดีเนาะมันได้ทำอะไรบ้างเนาะ
อืม อืม ใช่ เออ
ทีนี้พอปีพักล่ะพ่อบัวไปทำอะไรมา
ปีพักไปทำอะไรมาก็จำได้ว่าปีพักก็ไปอยู่ ไปอยู่วัดสี่เดือน
อืม อืม
อืมวัดแปดริ้วเนาะสี่เดือน ก็ วัดเล็กๆกับโรงเรียนเล็กๆอืมก็ได้ได้
อืม
ก็เรียกว่าช่วยเหลือ
ฝึกประสบการณ์
พ่อเจ้าวัดเออฝึกประสบการณ์การอยู่วัดอะไรพวกเนี้ย
แต่ของมิซังจันนี่พักกี่ปีครับ
ปีเดียว
ปีเดียว
อืมผมก็พักแค่ปีเดียว
อ๋อ
แล้วก็ก็ไม่ได้ไปต่างประเทศเนาะไม่ได้ไปต่างประเทศไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษพิเศษที่ไหน
อืม
ก็รู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษอะ
แล้วก็กลับมาปีห้า
แล้วก็กลับมาปีห้า
แล้วก็ทำให้เราได้เจอกันเนาะ กลายเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน
อืมใช่ใช่
เพราะว่า
เป็นโรชากันแล้วก็
ของราชบุรีเราพักสองปี เพราะว่าจริงๆตัวผมเองผมเรียนก่อนหน้าพ่อโบ๊ทเนาะ
อ่าก็ต้องเรียนก่อน
เออแต่ว่าของราชบุรีเนี่ยพักสองปีก็ทำให้เรามาอยู่รุ่นเดียวกัน
อืม
แล้วตอนที่มาเทวะแล้วมีอะไรหนักใจไหม
มีอะไรหนักใจไหมหนักใจทุกเรื่องอ่ะ
<laughs> แต่เท่าที่ผมจำได้นะ ตอนนั้นเราเรียนหนักมากนะ
เออใช่
ปีห้าปีหกเนี่ย ผมถึงขั้นที่ว่า เคยคุยกับเพื่อนบางคนนะว่า
อืม
โอ้ถ้าเรียนหนักอย่างเงี้ยตอนปีเจ็ดนะ ผมขอลาออกแล้วนะ ผมไม่เรียนต่อแล้วนะ
อืม
ผมเหนื่อยมาก
มันเราเราเป็นรุ่นที่สองไงที่เขาเปลี่ยนหลักสูตรมา
อืม อืม ใช่
เราเป็นรุ่นที่สองแล้วนั่นก็อะไรหลายๆอย่างมันก็ยังไม่ค่อยลงตัวเพราะว่า
อ่า
ไอ้วิชาวิชาเรียนที่มันมันต้องเก็บ
เคยเรียนมาแล้วอะที่เก็บมาแล้วอะ
ที่ที่มันต้องเก็บเพื่อที่จะบวชเป็นพระสงฆ์อ่ะมันก็ไม่ได้ถูกตัดออก ไอ้วิชาเรียนที่ที่จะต้องต้องเรียนเพิ่มเพื่อที่จะได้ปริญญาโทมันก็ถูกใส่เข้ามาอีก
อืม อืม ที่ผมเจ็บปวดกว่านั้นก็คือว่า ผมจำได้ว่าตอนที่เราอยู่ปีสาม ปีสามหรือปีสี่ประมาณปีสี่เนี่ย เรามีวิชาที่ต้องเก็บ เพื่อปอโทเนี่ย
อ่าเพื่อปอโทใช่
แต่ปรากฏว่าหน่วยกิตอะไม่ได้ต
เออ้
องลงเรียนใหม่ทั้งหมด
ฟาวฟาว
ฟาวทั้งหมด เราก็เลยแบบโอ้โห มันเป็นยาขมมากเลย
<laughs> เออ
เราเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ห้าโมงเย็นเนาะ
อืม
ซึ่งมันเหนื่อยมากแล้วเราต้องกลับมาทำงานทำการบ้านอ่านหนังสือทุกวิชา
เรียนเยอะมากใช่ใช่อืม
เหนื่อยมากๆจริงๆใช่
นอนดึกทุกคืนนะตอนนั้นน่ะ
แต่มันเป็นความโชคดีของผมนะ ตรงที่ว่า คือผมจำได้ว่าผมอะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องภาษาเลย
อืม
คือจริงๆว่าไม่ใช่เราไม่ได้หรอก คือเราไม่มีโอกาสได้ใช้มากกว่า แล้วก็พอปีพักของผมเนี่ย ผมได้ไปฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
สิบเดือนเนาะ
อืม
มันก็เลยเวลากลับมา กลับมาเรียนพร้อมพ่อโบ๊ทอะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตำราทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเราแบบเอ้ยไปได้เร็วเราอ่านได้
อืม อ่านได้อืม
เราแปลได้ เราทำการบ้านได้อย่างเงี้ย ก็เลยแบบ เออไม่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นความหนักใจอะไรมากมาย
อืม
ทีนี้พอเข้าสู่ หลังจาก บ้านเรียนใหญ่แล้วเนี่ย บวชแล้ว
อ่ะบวชแล้วก็เป็นปลัด <coughs> อาสนวิหารสามปีอยู่ที่จันทบุรี
อืมอืม
แล้วก็เป็นเป็นสามปีที่แบบโอ้โหทำมิสาอุตลุดเลยอ่ะ
อืม
อืม
ก็อยู่อาสนวิหารนะนะ
อยู่อาสนวิหาร <laughs> ใช่
เข้าใจได้นะ
เออ
มิสาประจำก็หนักแล้วนะ
ใช่
งานอีเวนต์ต่างๆ
งานแต่งงานแต่งงานศพงานหน้าศพเสกบ้านโอ้โหยมีวันหนึ่งอ่ะผมว่า
งานแต่งงาน ศพงาน อื้อหือ
top form อ่ะโดนไปหกวิชา
หกมิซาเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ เออเป็นประธานเองเนี่ยสามหรือสี่วิชาไม่รู้อะอีกสองไปร่วม เดินลงเสร็จปั๊บอะเตรียมเดินขึ้นอีกแล้วเดินลงเดี๋ยวไปอีกแล้วเนี่ยก็วันหนึ่งนะแล้วก็มันก็ไม่ได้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 ชุกขนาดนี้ทุกวันนะแต่ก็
อืม
รวมๆแล้วก็เยอะอืมเยอะมาก
อืม จริงๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย มองพ่อโบ๊ทเนาะ มองพ่อโบ๊ทเนี่ย แล้วก็เห็นว่าพ่อโบ๊ทเนี่ย โอ้โห แบบ เป็นคนที่มีความรอบรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายๆคนก็จะมองออกอยู่แล้วแหละว่าพ่อโบ๊ทเนี่ยถูกเตรียมตัวมาเพื่อเป็นอาจารย์เพื่อสอนน้องๆ ทีนี้ ในวันที่ พ่อโบ๊ทต้องไปเรียนต่อเนี่ยพ่อโบ๊ทแบบเตรียมตัวเองยังไงบ้างครับ
อืม ก็เอาจริงๆเอาจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่รู้ว่าตัวเองต้องไปเรียนเนี่ยรู้ตั้งแต่ปีเจ็ดละ
อืม
ตั้งแต่ก่อนก่อนจะจบที่บ้านเนนนะเพราะว่าเขาก็พูดอยู่ตลอดว่าเออ เดี๋ยวบวชแล้วให้ไปเรียนพระคัมภีร์
อืม
จริงๆอ่ะผมถูกวางตัวไว้ให้ไปเรียนพระคัมภีร์
เอาวิชาแรกคือพระคัมภีร์ก่อนนะ
เนาะก็ ถูกหมายมั่นปั้นมือให้กลับมาเป็นอาจารย์พระคัมภีร์
อืม
แต่ว่าก่อนก่อนก่อนผมจะไปเนี่ยก็มีพระสงฆ์อีกท่านหนึ่งถูกส่งไปก่อนแล้วก็ไปเรียนพระคัมภีร์
อืม อืม อ
เออผืมก็เลยไปถามพระคุณเจ้าสิริพงษ์เนาะท่านสิริพงษ์ตอนนั้นถามว่าก็เนี่ย
ม
<coughs> คุณเจ้าเนี่ยเราส่งพ่อเขาเนี่ยไปเรียนพระคัมภีร์แล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าคงไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องส่งผมอีกคนหนึ่งไปเรียนพระคัมภีร์ในเวลาไล่เลี่ยกัน
ที่จะต้องให้ผมอืม อืม
อ่าคุณเจ้าเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นไอ้ moral theology อ่ะสนใจเปล่า
อืม
ผมก็บอกอุ้ยแต่คิดในใจเนาะไปพูดอันนี้แหละเข้าทางเลยเออ
เข้าทางเลย แล้วพอเรียนจริงๆแล้วเข้าทางจริงๆไหม
ก็เข้าทางนะผมก็ชอบนะก็อย่างที่วันนั้นที่เราโพสต์คลิปอะไรไปอ่ะมีมีอาจารย์ผมตั้งแต่ตอนนั้นน่ะตั้งแต่ผมมหกอ่ะมห้ามหกเขาสอนคำสอนนะเขาก็มาเม้นว่าเออเนี่ย
อืม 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 อืม
ผมเป็นคนที่สนใจ moral theology มาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
อื
อืม
ม
แล้วก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าว่าเออว่าเรา ไม่รู้อะไรเนาะทำให้เราสนใจวิชานี้อาจจะเป็นเพราะความที่แบบ
อืม
สงสัยเป็นคนขี้สงสัยแหละ
อืม
อืมเรื่องนู้นเรื่องนี้
อยากหาคำตอบ
เอออยากหาคำตอบอะไรประมาณนี้
อืม
อืม
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้บอกว่าแล้วพ่อโบ๊ทเตรียมตัวยังไงบ้างในการที่แบบ ไปเรียนต่ออย่างเงี้ยอืม
โอเคเตรียมตัวยังไงก็หนึ่งก็คือพอรู้ว่าต้องไป
อืม
ก็ขอสังฆมณฑลบอกว่าขอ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 เว้นจากงานวัด
อืม
เพื่อที่จะออกมาเตรียมภาษา เนาะก็
ใช้เวลาเตรียมภาษานานไหม
ผู้ใหญ่เขา ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับแผนนี้ไงเขาก็บอกเออก็อยู่วัดไปแหละก็ทำไปแหละ
ให้ทำงานไปก่อน
เออก็ทำไปก็พอดีจังหวะดีที่ว่าที่จันทบุรีตอนนั้นน่ะมีคุณพ่อของคามิเลียน
<laughs> อืม
พ่อเรนาโต เออเขาอยู่ที่ ไอ้บ้านพักผู้สูงอายุเนาะ
อืม
ก็คุยกับพ่อเรนาโตบอกว่าพ่อ
ขอมาเรียนภาษาหน่อย
ผมรบกวนอ่าพ่อช่วยสอนภาษาให้ผมหน่อยสัปดาห์ละสองครั้งก็คือบ่ายวันอังคารกับบ่ายวันพฤหัส
อืม อืม
อืมก็ไปทุกทุกไปเนี่ย ก็นับเวลาแล้วคือปีหนึ่งพอดี
โอ้ได้เป็นปีนะ
ได้ปีหนึ่งเออไปสัปดาห์ละสองครั้งสองวัน
ตอนนั้นเท่าที่จำได้นี่คือได้ภาษาประมาณไหนนะ
เรียนจบเล่ม
จบเล่มนี่คือแบบ
เรียนอ่ะจบเล่มที่ที่เป็นของไอไอ อะไรนะ
พื้นฐาน
ไอ Italiano per Straniero เนี่ยของของไอ
อืม
อะไรนะเปรูจา อืมเล่มที่หนึ่งอ่ะ
อืม
เออนั่นน่ะเรียนจบเล่มเลยใช่
หนึ่งเล่มอืม
พ่อเดนโตโต้ก็บอกว่าเนี่ย พ่อโบ๊ทเนี่ยเป็นคนที่สองนะ ที่เรียนจบเล่มก่อนที่จะไปนู่น
อืม
คนแรกคือพ่อเชิด
อ
พ่อเชิดืชัย
มโอ้โหเว้นนานเหมือนกันนะ
เออนานนานนาน
<laughs> แล้วก็ moral เหมือนกันด้วยนะ
โมเราเหมือนกันด้วยวิชาเดียวกันเลย
อืม
อืม
หลังจากนั้นก็คือเดินทางเลย
ก็เดินทางเดินทางเลยแล้วก็ไปอยู่ไปอยู่ที่นู่นก็เตรียมภาษาอีกสามเดือน
ก็คือเข้าระบบของหอ
เข้าระบบของของหอ
หอเปาโล
เปาโลครับอืมแต่ถามว่าไอ้ภาษาที่เตรียมไปเนี่ยเรียนจนจบเล่มเนี้ยคือแกมแกมมาเนี่ยนะแกมมาเนี่ยเป๊ะเลยนะ
ช่วยไหม <laughs> เออ
แต่ฟังไม่รู้เรื่องพูดไม่ออกเพราะเราไม่ได้ฝึก
อืม อืม
อืมไปถึงปั๊บแม่งหูหนวกเลยอะอะไรวะพูดเลยวะ <laughs> หูหนวกเป็นใบ้ไปช่วงหนึ่ง
อืม เข้าใจได้
อืม
<laughs> เพราะเราร่วมทุกข์ร่วมสุข
<laughs> ผ่านมาเหมือนกัน
ในหอเดียวกันด้วย <chuckles>
เออ โอ้
ก็หลังจากเราไปเรียนเนี่ย แล้ว <tsk> ปีแรกนี่ผ่านไปได้ยังไงอะ
ทรมาน บอกเลยว่าปีแรกเป็นปีที่ทรมานมาก
อืม
อืม เหมือนกับเราเรียนภาษาสามหนึ่งปีนะกับอีกสามเดือน
อืม อืม
เราเรียนภาษาตลาด
อืม
เราเรียนภาษาคนคุยกันทั่วๆไปนู่นนี่นั่นใช้ชีวิตแต่พอเราเข้าระบบมหาลัยปั๊บโอ้มันเป็นภาษาอีกระดับหนึ่งอะที่เป็นภาษาระดับ academic เออแล้วแบบหืมอะไรวะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเอาเด็กป
ใช้ชีวิต อืม ภาษาวิชาการ อืม
หกไปเรียนมหาลัยอะ
อืม
เออคือแบบอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เรื่องอาจารย์พูดอะไรมาก็แบบเออพูดอะไรวะ
ใช่ ผมอารมณ์เดียวกันเลย โอ้โฮ
อืม
วันแรกเข้าไปในคลาสแล้วแบบมีแต่ภาษาหมอ
ใช่แต่มันฟังไม่รู้เรื่องเลยมันอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไอ้รูปประโยคที่เราก็ไม่คุ้นไอ้เนื้อหาเราก็ไม่เราก็ไม่คุ้นเนาะ
อืม อืม อืม
ไอ้ให้เทคมาไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะถ้าจะว่าไปอ่ะก็คือไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นนะอืมเพราะฉะนั้นก็คือเสร็จแล้วก็คือการบ้านหนักที่สุดเลยคือกลับมาบ้านต้องมานั่งอ่านเอง
อืม อืม
จำได้เลยวันแรกอ่ะหนังสืออ่ะแค่ครึ่งหน้านะแค่ครึ่งหน้าเปิดคำศัพท์ทุกคำอ่านอีกรอบนึงไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
ขนาดเปิดคำศัพท์ทุกคำอ่ะแล้วมาอ่านอีกทีนึงอ่ะไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วถึงขั้นไปเดินเดินไปหาอาจารย์อ่ะบอกอาจารย์ครับทำไมทำไมต้องเขียนหนังสือยากๆด้วยเขาก็ยิ้มกลับมาแล้วก็บอกถ้าผมเขียนง่ายเขาก็ไม่รู้ที่ผมมีความรู้โอ้โอ
อืม <laughs> เอาเป็นตัววัด้ใช่ไหม <laughs>
ย เออ โอ้โหแล้วเราก็รู้สึกเออเอาอดทนเอาแล้วกัน
อืม
อืมเนี่ยก็ถึงบอกว่าก็ผ่านมาด้วยความความอดทนมากกว่า
อืม
อืมเพราะชีวิตก็เป็นอย่างนี้ทุกวันอ่ะ
เรียนกี่ปีจนจบ
ก็ปริญญาโทเนี่ยสามปี
สาม ปี พ่อโบ๊ทจบภายในระยะเวลาที่กำหนดไหม
coursework ก็จบ
อืม
แต่ว่ามันไอ้ thesis อ่ะมันบวกมาอีกเกือบปี
อืม
ช่วงนั้นมันจังหวะไอ้นี่ด้วยโควิดด้วย
แล้วช่วงนั้นคือพ่อโบ๊ทหาทางออกในการแบบ ก่อนหน้าโควิดดิ
ก่อนหน้าโควิด
ระบายความเครียด
อ๋อเที่ยว
โอ้โฮ <laughs>
ง่ายๆไปเที่ยวแค่ได้ก้าวขาขึ้นรถไฟออกจากกรุงโรมเนี่ยมีความสุขแล้วไปไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็จะไป อาร์ ซี ซี
อืมโอ้โฮ
อืม
แต่ อาร์ ซี ซีสวยจริงๆนะ
อาร์ ซีซีสวยอืม
สวยแล้วก็แบบสงบดีอะเนาะ
ใช่สงบเป็นเมืองที่แบบสงบเงียบ
อืม ถ้าใครไปทางนั้นต้องแวะนะอาร์
อ่าใช่
ซี ซีเนี่ยเป็นเมืองที่แนะนำจริงๆเนาะ
อืม
ทีนี้พอพ่อโบ๊ทจบแล้วต่อ
ยังไม่ต่อ ก็คือจังหวะจริงๆอ่ะอยากจะต่อเลย แต่มันโควิดไง
อืม อืม
โอ้แล้วโควิดตอนนั้นอิตาลีน่ากลัวสุดๆอืมก็เลยคุยกับท่านศิริพงศ์ว่าขอกลับ
ใช่ อืม
อืมกลับมาด้วยเครื่องบินการบินไทยเอ่อเที่ยวสุดท้าย
พ่อโบ๊ทกลับมาก่อนผมหรือหลังผม หลัง
ก่อน
ก่อน
อืม
เที่ยวการบินไทยเที่ยวบินสุดท้ายที่ไม่บินตรงที่โรม
ที่ไม่บินตรงที่โรมแล้วอืม
อ่า เพราะของผมกลับ
อืม
กับสายการบินของ
อันอื่นละเออใช่ของผมมันเป็นเที่ยวสุดท้าย
เยอรมันไปแล้วอืม อืม
อืมก็กลับมาก็ทั้งเครื่องมีห้าสิบคนอ่ะ
อืม
อืมนั่งห่างๆกันนะห้าสิบคน
ของพ่อโบ๊ทยังนั่งห่างใช่ไหม
เออ
ของผม ผมจะเล่าให้ฟังว่า คือเขาตอนที่เราจะเข้าไปในเครื่อง
อืม
เขาให้เราแบบ อุ้ยเว้นระยะห่าง ใส่แมส
อืมอืม
ฉีดแอลกอฮอล์กันอย่างดีเนาะ
อืม
แต่พอเข้าไปในเครื่องปุ๊บ เขาให้เรานั่งชิดกันหมดเลย
เหรอ
ตอนกินข้าวให้เปิดแมส กินข้าวกันปกติเลย
อืมเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยไอ้ที่มาตรการทั้งหลายเนี่ย
ใช่ เสร็จแล้ว
อืม
เราก็นั่งคุยกับคนข้างๆว่า แล้วเราจะเว้นระยะห่างกันทำไมเนี่ย
อืมใช่
<laughs> จนกระทั่งเรากลับมาถึงเมืองไทยให้เว้นระยะห่างอีกแล้ว
สุดท้ายมันก็ อืม
บอกว่าเมื่อกี้เพิ่งจะนั่งมาด้วยกันอ่ะ จะเว้นทำไม
เออ เออถ้าจะติดแล้วมันก็ติดแล้วแหละ
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วก็โดนกักตัวไปสองอาทิตย์เป็นอะไรที่โหทรมานสุดๆสองอาทิตย์ในห้องโรงแรม
ใช่ อืม
อืม
ใช่ผมผมยังอยู่ในมาตรการของรัฐบาลสมัยนั้นนะผมยังทันอยู่
ไปไหนก็ไม่ได้ เออ โอ้ทรมานทรมาน
อ่ะ แล้วหลังจากนั้นกี่ปีพ่อโบ๊ทถึงกลับไปเรียนต่อปริญญาเอกครับ
ปีครึ่ง
อืม
ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่ไทยเนี่ยปีครึ่งแล้วก็ปีหนึ่งอ่ะเต็มๆที่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีหน้าที่อะไรประจำเนาะก็ใครให้ช่วยอะไรก็ช่วยเป็นมือปืนรับจ้างอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม อืม
อืมแล้วก็พอเสร็จแล้วก็พระคุณเจ้าก็มาบอกว่าเออมีจะขอให้ไปช่วยไปเป็นรักษาการเจ้าอาวาส
อืม
อืมก็ก็ไป
อืม
ก็ครึ่งปีตรงนั้นเสร็จแล้วก็กลับมาเรียนกลับไปเรียนต่อ
อืม อืม
ครับ
ก็เป็นชีวิตที่มีสีสันเนาะ แล้วเรียนปอเอกเนี่ย ปริญญาเอกเนี่ย มีความหนักใจอะไรบ้าง
ไม่หนักใจเลย
ชิลๆแล้วใช่ไหม
ชิลภาษาได้แล้ว
อ่า
อาจารย์ก็รู้จักแล้วเพราะว่าเพราะว่าตอนตอนปริญญาโทเนี่ยผมเรียนที่อุบาเดียนา
อ่า
แต่บางวิชาก็ไปลงที่อันฟอนเซียนาเพราะฉะนั้นก็จะรู้จักอาจารย์ประมาณนึงแล้วก็รู้จักระบบการบริหารข้างในของเขาอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวะที่ผมเรียนปริญญาโทเนี่ยไอห้องสมุดของอุบาเดียนาปิดปิดซ่อมแซม
อืม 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 อืม
เนี่ยอาจารย์เขาก็บอกว่าอ่ะ
ให้ไปใช้ที่นู่น
นักเรียนของไอสาขาวิทยาจริยธรรมให้ไปที่อันฟอนเซียนา
อืม
อืมอ่ะก็เนี่ยก็คือก็คุ้นเคยกับอันฟอนเซียนามาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม ก็เป็นบ้านหลังที่สองอยู่แล้ว
นั่นเป็นบ้านหลังที่สองใช่ตอนนั้นไปกลับไปอันฟอนเซียนาก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไร
อืม ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกที่แปลกทางอะไร
อืมใช่
แล้วอีกนานไหมครับ กว่าพ่อโบ๊ทจะจบ
จริงๆอ่ะ coursework มันเทอมเดียว
อืม
อืมเทอมเดียวเลยแล้วทีนี้แต่ทีเนี้ย ไอ้ที่ต้องอยู่ต่อเนี่ยก็เพราะว่าภาษากรีก
อืม
ยังไม่ได้เก็บ
อืม
อืมแล้วพอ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 ต้องมาเก็บภาษากรีกก็ไปลงภาษากรีกผิดตัว
อ้าว
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกร้องแค่ภาษากรีกกรีกหนึ่งเนาะกรีกหนึ่งก็คือก็เรียนเทอมเดียวก็พอ
อืม
อืมนี่ดันลงผิดตัวไง
เรียนเยอะกว่าเขา
เออไปเรียนปีหนึ่งแล้วไปเรียนกับไอ้นักศึกษาที่เตรียมตัวเรียนพระคัมภีร์
อ้าวแล้วมันใช้ไม่ได้เหรอใช้ด้วยกันไม่ได้เหรอ
ใช้ได้ แต่คือแทนที่จะเรียนชิวๆอ่ะกลายเป็นว่าเรียนแบบจริงจังไง
แต่ว่า เรียนแบบจริงจัง
เออแบบจริงจังแบบจริงจังมากอ่ะ
ทุกวันนี้ก็เลยคุยภาษากรีกได้แล้ว
เออเนี่ยได้เลยอ่านอ่านแล้วมีภาษากรีกได้เลยไม่ใช่ปัญหา
รวมๆแล้วเนี่ยพ่อโบ๊ทได้กี่ภาษาแล้ว
อังกฤษเนาะได้อยู่แล้ว
อืม
อืมอิตาเลียนเนี่ยโอเคฝรั่งเศสที่ต้องเรียนเนาะ
อืม อืม
ภาษากรีกละตินห้าครับ
เยอรมันยังไม่ได้
อืมอืมอืม
มีหกนะ
ไม่เอาละถ้า
ภาษาไทยด้วย
ถ้าเออถ้าถ้าเยอรมันนี่คือขอไปตายแล้วเกิดใหม่เป็นคนเยอรมันละไม่เอาละ
ก็เห็นถึงพระพรของพระนะในชีวิตพ่อโบ๊ทนะพ่อพ่อโบ๊ทเป็นคนที่ที่ถ่ายทอดอะไรที่แบบยากๆให้มันดูง่ายได้ได้แบบ
อืม อืม
เพราะว่าพ่อโบ๊ทอ่านเยอะแล้วก็
อืมใช่
พอรู้เยอะอ่านเยอะถ่ายทอดได้ดีเนาะ ก็อย่างที่เราเห็นตามรายการที่เราทำนี่แหละ ก็ชื่นชมนะแล้วก็ภูมิใจด้วยที่มีเพื่อนแบบ อยู่ในเป็นอาจารย์ในแสงธรรมนี้
นะขอบคุณครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพ่อโบ๊ทนะที่แบ่งปันชีวิตให้กับพวกเราก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็
ครับผม
รอคอยรายการที่แบบมีพ่อโบ๊ทมาให้คำตอบเนี่ยเสมอๆและเรื่อยๆนะแต่ว่า ก็เข้าใจนะครับว่าการจะตอบแต่ละคำถามพ่อโบ๊ทต้องอ่านเยอะมากๆจริง
อืม ใช่ ต้องทำการบ้าน
ๆ ผมเป็นพิธีกรเนี่ยผมไม่ต้องทำการบ้านเท่าไหร่
อืม
นะแต่ก็ขอบคุณพ่อโบ๊ท ในในโอกาสนี้ด้วยเนาะที่พ่อโบ๊ทสละเวลาให้กับพวกเรานะครับ
โอเคครับขอบคุณพ่อต้องด้วยนะครับ